I know that you like me.
อยากมีสุขภาพดี แต่ไม่อยากดื่มน้ำสมุนไพร เอ๊ะ อาจจะยังนะ
I became hypnotized.
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีม Nature Drink blink จากภายในสู่ภายนอก มาจากโรงเรียนดารุลฮิกมะห์ค่ะ
ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอก แต่หลายคนที่อยากดูแลสุขภาพ แต่แต่แต่น้ำดื่มสมุนไพรรสชาติมันไม่ง่ายเลยที่จะดื่มในทุกวัน
เราจึงคิดค้น Nature Drink เครื่องดื่มสมุนไพรรวมคุณค่าทางธรรมชาติ เอาไว้ในขวดเดียว
จากขมิ้นที่ขึ้นชื่อเรื่องการลดการอักเสบ ปรับสมดุลในร่างกาย และบำรุงตับ
ต่อด้วยขิงที่ช่วยให้เลือดหมุนเวียนดี แก้อาการท้องอืดและทำให้ร่างกายอบอุ่นทุกวันครับ
เติมเกลือนิดนึง ให้รสชาติกลมกล่อม และคืนความสดชื่นให้แก่ร่างกาย
เพิ่มความเปรี้ยวธรรมชาติด้วยมะขามเปียก ที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ดีท็อกซ์ลำไส้ และเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ
แล้วปิดท้ายด้วยน้ำตาลมะพร้าว ที่ให้ความละมุน ปลอดภัย ไม่ทำร้ายสุขภาพ ราคาทั้งหมดนี้ในราคาสบายกระเป๋า ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าอยากดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ ทัก inbox มาได้เลยค่ะ
เพราะอยากมีสุขภาพที่ดีคือของขวัญล้ำค่า ที่เราจะมอบกันได้ทุกวันขอบคุณครับ